สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์กันนะครับว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับทั้งในเรื่องของการงานการเงินและความรักครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตาครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง1จนถึง7เมษายน 2563 ครับ ไพ่3คทาครับจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ดูจะเบาบางลงกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับในช่วง1จนถึง7เมษายนนี้เจออุปสรรคปัญหาต่างๆน้อยถึงเจอก็จะสามารถที่จะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีครับไพ่3ถ้วยจะพูดถึงการงานการทำสิ่งต่างๆคนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับความสำเร็จที่รอคอยโอกาสดีๆข่าวดีที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานทำสิ่งต่างๆนั้นจะมาถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ว่าได้ครับ ไพ่6ดาบจะพูดถึงการทำงานทำสิ่งต่างๆของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงนี้ หากเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะครับให้ ทำใจเย็นๆเข้าไว้นะครับพยายามที่จะประคับประคองสถานการณ์แล้วก็ปล่อยมันผ่านไปเรื่อยๆก่อนนะครับอะไรที่แก้ได้ก็แก้ไปอะไรที่แก้ไม่ได้ก็ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆนะครับบางทีเวลาอาจจะช่วยทำให้สถานการณ์นะครับหรือสิ่งต่างๆนั้นดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง1จนถึง7เมษายน 2563 นี้อย่าหักโหมหรือว่าอย่าไปเครียดกับสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆมากจนเกินไปนะครับอะไรแก้ได้แก้อะไรแก้ไม่ได้ปล่อยวางแล้วเดี๋ยวเวลาจะทำให้ทุกอย่างนั้นดีขึ้นครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาการงานครับของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง1จนถึง7เมษายน 2563 ครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาการเงินครับของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับว่าการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง1จนถึง7เมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง1จนถึง7เมษายน 2563 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับไพ่2ถ้วยนะครับจะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะครับจะทำอะไรก็มักจะได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักคนรู้จักเพื่อนสนิทนะครับรวมถึงนะครับการเงินในช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์น่าจะพอมองเห็นเค้าลางที่น่าจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ช่วง 1 จนถึง 7 เมษายนนี้กับไพ่6เหรียญจะพูดถึงการเงินคนเกิดวันอาทิตย์นะครับว่าการเงินคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะทำอะไรก็ตามนะครับก็เรียกได้ว่าการเงินดีขึ้นนะครับมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างอย่างที่บอกนะครับและที่สำคัญนะครับหากมีหนี้มีสินก็จะพอมองเห็นช่องทางในการที่จะจัดการกับหนี้สินหรือว่าปัญหาทางการเงินต่างๆได้อีกด้วยนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 1 จนถึง 7 เมษายนนี้กับเรื่องการเงินเนี่ยต้องบอกว่าต้องระวังในเรื่องการใช้เงินสักหน่อยนะครับไพ่บทสรุปในดวงชะตาการเงินนะครับอย่างไพ่อัศวินถ้วยนั้นจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นนะครับมีเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าหาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดนะครับเงินเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปนะครับไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บสักเท่าไหร่ในช่วง 1 จนถึง 7 เมษายนนี้เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันอาทิตย์ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับจะใช้จะจ่ายอะไรนะครับก็พยายามนะครับมองถึงเรื่องของสิ่งของที่จำเป็นนะครับรวมถึงถ้าเป็นไปได้ควรจะมองถึงเรื่องของการเก็บออมไว้ด้วยเป็นสำคัญนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาการเงินครับของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง 1 จนถึง 7 เมษายน 2563 ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์กันบ้างนะครับมาดูซิว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง 1 จนถึง 7 เมษายน 2563 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับไพ่2เหรียญครับจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าให้ระวังนะครับในเรื่องของการมีปากเสียงการไม่ลงรอยกันในความสัมพันธ์ความไม่เข้าใจความขัดแย้งนะครับบางคู่ถึงขั้นลงไม้ลงมืออันนี้ไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับในช่วง 1 จนถึง 7 เมษายนนี้ให้ระวังครับไพ่ราชินีแห่งเหรียญนั้นจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าแม้ทางวัตถุนั้นการคบกันจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแต่ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนั้นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตกเป็นเบี้ยล่างของอีกฝ่ายแบบนี้ก็ไม่ดีเช่นกันนะครับไพ่ The Tower ครับไพ่บทสรุปในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับต้องบอกว่านะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์ที่จะเลิกลาสูงมากมีความขัดแย้งนะครับมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะครับรวมถึงปัญหาต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ได้เวลาที่คุณและคนรักนะครับจะต้องจับมือฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆในช่วง 1 จนถึง 7 เมษายน 2563 นี้ไปให้ได้ครับเอาใจช่วยคนเกิดวันอาทิตย์นะครับขอให้จับมือคนรักผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีครับสำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือว่าลุ้นรอคำตอบนะครับว่าเขานั้นจะรักคุณไหมรับรักคุณไหมนั่นเองนี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่คุณนั้นจะขอคำตอบรวมถึงให้ระวังปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในช่วง1จนถึง7เมษายน 2563 นี้ด้วยนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายสำหรับใครก็ตามที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ก็ตามนะครับเอาล่ะครับนี่คือดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ครับทั้งคนที่นะครับมีคู่อยู่แล้วครองคู่กันอยู่รวมถึงคนที่คบหาดูใจกันนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างมากระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันความไม่เข้าใจและความบาดหมางนั่นเองนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์เอาละครับก่อนหน้านั้นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง1จนถึง7เมษายน 2563 นี้ละครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตานะครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ